กราบสวัสดีวัยรุ่นสล็อตทุกคนนะจ๊ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเบเบ้สล็อตหรือแอดเบเบ้นั่นเองกับ Fortune Ox ของค่าย PG นะ หรือวัวทองวัวขาหักขาเป๋ก็ว่ากันไปมาดูกันเลยว่าวันนี้เบเบ้มีทุนมาเท่าไหร่ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะรีบกดติดตามไว้เลยนะเบเบ้มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะจ๊ะกับโพสต์ปักหมุดแรก ไปดูกันเลยว่าโพสต์ปักหมุดมีอะไรนะจ๊ะเอ้ยใครอยากรู้ก็ไปได้เลยโพสต์ปักหมุดของเบเบ้ใต้คลิปนี้เลยนะอ้าวกับทุนห้าร้อยโอ้โหมาเลย <laughs> ก้อนทองโอ้โหเฮ้ยโอ้โหสวยงามวายมาเชื่อม ไม่ได้เล่นเกมวัวนานมากล่าสุดนะเฮ้ยเลยแวะเวียนมาเล่นดูสิว่าจะปัวจะปะหมาเห่าหมาหอนไหมนะเฮ้ยตอนนี้หมุนมือนะจ๊ะ เดี๋ยวจะสลับเด้อขยับเบ็ดขึ้นเบ็ดลงดูกันให้ทันนะจ๊ะ เมื่อกี้เบ็ดสิบตอนนี้เบ็ดห้าแล้วเด้อ ดูให้ดี มีดีให้ดูไอ้สวยงามอ่างเปาอู้แปดสิบหมุนไปเลยพี่จ๋า ถ้าขี้เกียจรอก็จะปิด <laughs> โอ้โอ้โหวายไม่มีตัวลงอู้หุยก้อนทองเห็นก้อนทองไม่ได้อู้เห็นแล้วน้ำลายไหล ยืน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 อ้ายแล้วทำท่าจะยืนแล้วก็ไม่ยืนโอ้ยทำให้อยากแล้วก็จากโอ้โหโอ้ยยังยังไม่มีวี่แววยังอีกยังอีกยังไม่ยืนอีกเฮ้ยโอ้โหวายมาสวยงามน้ำตาจะไหลไอ้ได้สิบสองบาทโอ้โหถ้ามันไม่ไหลเนี่ยเออมันก็ดูดเร็วเหมือนกันนะเบ็ดห้าบาทนะว่าไปเด้อเฮ้ยถ้ามันเกลือนี่ต่อกันหลายๆตาห้าบาทก็คือแป๊บเดียวเลยโอ้โหเห็นก้อนทองแล้วน้ำลายไหลขอละโอ้โหขาดช่องสองเสี้ยวหนึ่งก็ยังดีหรือใจดีจะให้คูณสิบก็ได้โอ้โหเฮ้ยอีส้มมาดีจังเลยไม่เอาส้มไม่เอาส้มโอ้โหยังยังเกมนี้นะทุกคนนะอยู่กับตัวเกมให้มันนานที่สุดเปอร์เซ็นต์มันจะเข้าอยู่จริงมันไม่ไหลต้นมันก็ไหลปลายเชื่อเชื่อเลยเชื่อเถอะเชื่อเถอะ <laughs> รอดูโอ้โหตั้ง bet ให้ balance กับทุนที่มีก็พอให้อยู่กับตัวเกมนานๆเปอร์เซ็นต์มันจะเข้าอยู่โอ้โห เฮ้ยมันจะเข้าจริงไหมเนี่ย
六六六
โอ้โหส้ม โอ้โหกูขอเป็นก้อนทองได้ไหม เฮ้ย โอ้โห อ่างเปาก็ได้เถอะเออถุงเงิน หน่อยเถอะ ยังไม่มีวี่แววยังไม่มีวี่แววจะยืน มีขาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
太秀了！
พี่บัว โอ้โห เฮ้ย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  นานเกินไปแล้วนะแปดสิบหมุนจะหมดแล้วนะ กับเบ็ดห้าบาทนะโอ้โหบาทแล้วเสี้ยวหนึ่งก็ยังดีบอกเลยอันนี้แค่เสี้ยวหนึ่งนะจ๊ะบอกโอ้โหบิ๊กบินไปหนึ่งร้อย เฮ้ยกรุบกรุบ สู้ต่อไปสู้ต่อไปเออ มันมาแล้วมันมาแล้ว เร็วๆเรียกกันมาเร็วๆ
六六六
เฮ้ย โอ้โหมาเจ้าช่องสามทองเฮ้ย
太秀了！
ใครอยากขอเกมคอมเมนต์มาเลยนะล่าสุดมีคนขอวายเบเนโต้มานะยังไม่ได้เล่นให้เลยต้องขออภัยนะจ๊ะพรุ่งนี้จัดให้แน่นอนคุณอะไรวะจำชื่อไม่ได้ แต่ไปตอบคอมเมนต์แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดให้นะ โอ้โห โอ้โห แต่ไม่บอกว่าเอาขอทุนเท่าไหร่เลยนะเดี๋ยวเบเบ้จะเล่น ทุนสักห้าร้อยดีไหม วายเรโต้นะ ชอบนะส่วนตัวชอบชอบว่าเกมมันสวย แต่มันเบเบ้ไม่ค่อยบวกกับมันเท่าไหร่นะ เฮ้ยเอายังไงต่อดีชีวิตเอายังไงต่อดีชีวิต จะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ใครอยากขอเกมนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะจะบอกเลย โอ้โหยังไงต่อ พี่จ๋าเพิ่ม bet ไหม ขยับ bet ดีไหม เฮ้ยค้างหรือเปล่าวะเนี่ย มันค้างหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหแป๊บนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เออไปแล้ว ไหลๆไหลๆหน่อยโอ้โห ไป bet สามสิบเลย ต้องขอโอ้โหวายมาขนาดนี้สวยงาม <laughs> แต่ไม่ได้คูณสิบนะโอ้วายมาสามแถวสามเออวายมาสองช่อง โอ้โห แต่มันคนละดอก เลยไม่ได้คูณสิบเด้อ เสียดายเว้ย โอ้โหทองมาเสี้ยวหนึ่งอีกแล้วบอกเลยกับ bet สามสิบนี่ เป็นยังไง
六六六
ลุ้นทองก็พอ โอ้โห โอ้ <coughs> โหขออภัย โอเคอยู่นะขยับ bet แบบขยับจนวัวงง ไม่ใช่ว่าแต่วัวเลยกูก็งง เฮ้ย ไปไปไป โอ้ตอนนี้บวกอยู่สองร้อย <coughs> โอ้โหขออภัยทุกคนขออภัยจริง ไปไปไปไหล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 
六六六
โอ้จะรอดไหมเนี่ย
太秀了
หืม โอ้โห โอ้ย โอ้โหไปไปไปไหลไหลเฮ้ย มันเร็วอยู่นะ bet ยี่สิบนะ เฮ้ยไป มันต้องเข้าสิวะมันต้องเข้าสิวะ
太秀了
เข้า bet สูงบ้างเถอะเข้า bet สูงบ้างเถอะ เฮ้ย โอ้โหไม่นะไม่นะ โอ้โห เออมาสวยงามดอกนี้ร้อยยี่เออ เอาสิเอาสิ โอ้โหส้มผ่านก่อนส้ม ยืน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 ให้ดูหน่อยเถอะเออยืนใน bet ยี่สิบให้กูดูหน่อยเถอะโอ้โหเป็นยังไง ก้อนทองขอทองทอง ทอง อู้อันนี้ก็ได้เฮ้ยคูณสิบเป็นหาแถวแถวเดียวคูณสิบโอ้โหเป็นยังไงสุดจัด เฮ้ย สวยงามกับ bet ยี่สิบเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้บอกแล้วทุกคนบอกแล้ว อยู่กับตัวเกมให้มันนานที่สุด เกมบัว มันจะเข้าอยู่มันจะเข้าอยู่เข้าช้าเข้าเร็วมันจะเข้าอยู่เออ ได้แล้วก็หยุดก็พอ <laughs> กูบอกแล้วกูหยุดเลยนะไปต่อเกมอื่นดีกว่า ไปเล่นวายให้คนขอดีกว่าเว้ย เฮ้ยเป็นยังไงบ้าง โอ้โหเอาค้างไว้หน้านี้เลยพอที่หน้านี้เลยสุดจัดเว้ยเฮ้ยใครที่ยังไม่กดติดตามนะกดติดตามให้หน่อยเถอะเออมาลงทุกวันขนาดนี้กดติดตามให้หน่อยเถอะหรือใครอยากร่วมกิจกรรมกับเบเบ้นะโพสต์ปักหมุดเลยนะจ๊ะแล้วเจอกันในโพสต์ปักหมุดเด้อ